หลังจากกลับจากวัดคิโยมิสุนะครับ ในเช้าวันถัดมาเราก็ได้ออกเดินทางไปยังจังหวัดกิฟุ โดยผ่านบรรยากาศภูเขาที่มีหิมะสลับซับซ้อนกัน จนมาถึงชิราคาวาโก หมู่บ้านโบราณมรดกโลกอันเก่าแก่
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านมรดกโลกนะครับชิวาคาวาโกนะครับ ก็จริงๆตั้งใจจะมาดูซากุระนะครับ แต่ว่า เรามาเจอหิมะนะครับ ยังหนาเป็นชั้นๆอยู่เลยเห็นไหมข้างหลัง หนาประมาณเป็นเมตรๆเลยนะครับ ก็ฟลุกมากที่ได้เจอหิมะนะครับ ก็แต่ว่าซากุระก็อดดูไปครับ
โดยที่นี่จะเป็นหมู่บ้านชาวนาที่ตั้งอยู่ในหุบเขาตามแม่น้ำโซกาวะ ประกอบด้วยบ้านเรือนที่มีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปี กระจายไปในแนวเหนือใต้ ตามที่ราบแคบๆที่ขนาบไปกับแม่น้ำโซกาวะ
สะพานแกว่ง สวัสดีครับทุกคนโอไฮโอ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมรดกโลกชิวาคาวาโกนะครับ ก็จริงๆเราจะมาดูอะไรกันนะ ซากุระแล้วเราเจออะไรครับ เราเจอหิมะนะครับ <laughs> ขาวโพลนเลย หนาเป็นเมตรเลยครับ แต่ก็ดีครับเซอร์ไพรส์ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า บรรยากาศข้างในจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับ หิมะตอนนี้คือหนาแบบเป็นเมตรเลยนะครับ สูงมากนะครับ แล้วก็ เย็นมาก เย็นมาก
ไฮไลท์ในการมาเที่ยวชิราคาวาโกก็คือการได้ชมบ้านแบบกัสโซซึคุริ ที่มีลักษณะพิเศษคือเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมที่คำว่ากัสโซแปลว่าพนมมือตามรูปแบบของหลังคาที่ตั้งขึ้นถึง 60 องศา มีลักษณะคล้ายมือพนมเข้าหากันนั่นเอง
และด้านหลังของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะครับ ก็คือบ้านสามหลังนั่นเองครับ
โดยโครงสร้างของบ้านนั้นจะทำจากวัสดุธรรมชาติและไม่ได้ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียว
เย้ เฮ้ย ไหวไหม
ที่นี่ยังมีศาลเจ้าเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าชิรากาวะฮาจิมังซึ่งเป็นศาลเจ้าชินโตที่เก่าแก่แห่งเดียวในหมู่บ้าน นอกจากศาลเจ้าแล้วก็ยังมีวัดเมียวโอเซนจิจุดเด่นอยู่ที่ความสวยงามของหอระฆังที่มุงหลังคาแบบกัสโซซึคุริทำให้ที่นี่เป็นมรดกโลกที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านเลย ในช่วงปลายเดือนมีนาคมยังคงเป็นช่วงปลายฤดูหนาวทำให้เรายังคงได้สัมผัสความเย็นจากหิมะเป็นชั้นๆที่ยังไม่ละลาย หิมะสีขาวตัดกับท้องฟ้าสีครามและกิ่งไม้สีน้ำตาลเข้มทำให้ได้ความโรแมนติกไปอีกแบบครับ
ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านโบราณทาคายาม่าแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านโบราณแล้วก็จะมีเป็นถนน street นะครับ ก็จะมีของขายเยอะแยะเลย ตลอดทางเลย เดี๋ยวเราจะเดินไป เรื่อยๆ แล้วก็จะไปดูสะพานแดงนะครับ
จากชิราคาวาโกเราว้ามาที่ทาคายามะ เมืองเก่าแก่ในจังหวัดกิฟุ ที่ยังคงอนุรักษ์บ้านเรือนอายุหลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยเอโดะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศอันแสนวินเทจ และความงดงามของบ้านเรือน ที่สอดคล้องกับธรรมชาติอย่างลงตัวทำให้ทาคายามะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเลย โดยที่ถนนซันมาจิ ที่มีอาคารบ้านเรือนโบราณเรียงรายอยู่สองข้างทาง มีทั้งร้านค้า ร้านอาหารเก่าแก่ เปิดกันอย่างคึกคัก feel เหมือนได้ย้อนกลับไปยุคโบราณเลยครับ เดินไปจนสุดซอย เราจะเจอกับสะพานนาคาบาชิ สะพานสีแดงเข้ม สามารถเห็นได้อย่างเด่นชัด ไฮไลท์จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ตอนที่ซากุระบาน ซึ่งที่นี่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญจุดหนึ่งของเมือง และผู้คนต่างนิยมมาชมดอกซากุระกันที่จุดนี้
ว้าวว้าวว้าว ทาคาชา ทาคายา ทาคายา
อาทิตย์เริ่มอัสดงได้เวลาเดินทางเข้าที่พักแล้วครับ เราเดินทางไปที่จังหวัดนากาโน่ที่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่เทือกเขาแอลป์แห่งญี่ปุ่น เดินทางมาจนถึงโรงแรมก็มืดแล้ว เราก็แวะเติมท้องกันก่อนครับที่ห้องอาหาร ว้าว วันนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่ขาปูไม่อั้นซะด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีซูชิและอาหารญี่ปุ่นอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย ทานจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับ ห้องพักของเราก็จะเป็นแบบเสื่อทาทามินะครับ นอนพื้นซะด้วยโคตรได้ feel เลย อากาศหนาวๆก็ต้องเสื่ออุ่นๆนี่แหละครับ นอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาอากาศค่อนข้างเย็นเลยครับ ด้านข้างโรงแรมของเราจะมีลานสกีด้วยครับ ไม่ลงไปถ่ายรูปเล่นไม่ได้ละ หนาวแค่ไหนก็ต้องยอม หิมะขาวๆครับ หนาหลายเม็ดเลย ตัดกับทิวสนช่างสวยอะไรเช่นนี้
และตอนนี้เราก็อยู่ที่โออิชิปาร์คนะครับ เราจะมาดูอะไรกัน เราก็จะมาดูฟูจิซังนั่นเอง ไป
ออกจากโรงแรมเราเดินทางกันต่อมาที่จังหวัดยามานาชิ มุ่งหน้าสู่สวนโออิชิ เพื่อชมฟูจิซัง ซึ่งตอนแรกก็ลุ้นมากนะครับว่าฟ้าจะเปิดหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ เราโชคดี ทะเลสาบคาวากูจิโกะ หนึ่งใน5ทะเลสาบรอบภูเขาฟูจิ เป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น เพราะเป็นที่ตั้งสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือสวนโออิชิ สวนดอกไม้ริมทะเลสาบ
ทุกคนครับ ด้านหลังของเราก็คือฟูจิซังนั่นเองนะครับ วันนี้ฟูจิซังของเราใส่หมวกด้วยนะครับ ฟ้าเปิดอากาศแจ่มใสโชคดีมากๆเลยนะครับ วันนี้
โดยที่นี่นั้นจะเปิดให้เที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ละช่วงเวลาก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไป โออิชิปาร์คเป็นสวนดอกไม้ริมทะเลสาบที่เป็นแหล่งเพาะปลูกดอกไม้กว่า 90 ชนิด และมีทางเดิน 350 เมตร ให้เราได้เดินเล่น ชมทุ่งดอกไม้โดยมีวิวทะเลสาบคาวากุจิโกะและฟูจิซังเป็นฉากหลัง ออกจากโออิชิปาร์คแล้วก็ถึงเวลาเที่ยงพอดี แวะทานอาหารกลางวันกันก่อน มื้อนี้เราเลือกเป็นหมูย่างแผ่นหิน ร้านอยู่ไม่ไกลจากโออิชิปาร์คเท่าไหร่ครับ แถมจำชื่อร้านไม่ได้ด้วยแฮะ ช่วงเย็นเราเดินทางมาถึงโตเกียวก็ขอแวะเดินเล่นในเมืองซะหน่อย เรามาที่ชินจูกุ สิ่งแรกที่เจอเลยก็คือเจ้าหัวก็อดซิลล่าขนาดใหญ่ รวมไปถึงแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโตเกียวนั่นก็คือ LED ขนาดใหญ่ที่ชื่อ Cross Shinjuku Vision ที่ฉายเจ้าแมวสามสีสุดน่ารักที่สามารถมองเห็นเป็นภาพสามมิติแบบสมจริง ชินจูกุเป็นย่านช้อปปิ้งอันดับต้นๆของโตเกียวที่ฝูงชนคลาคล่ำเดินผ่านถนนไปมาจำนวนมาก มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายอยู่มากมาย ส่วนใครที่อยากจะหาอะไรอร่อยๆทาน แนะนำให้ลงไปสถานีใต้ดินเลยครับ มีอาหารให้เลือกกินมากมาย ซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้
และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวนะครับ ซึ่งสถานที่ที่โตเกียวที่เราจะไม่มาไม่ได้นะครับ นั่นก็คือวัดอาซากุสะนะครับ
หลายคนที่มาเที่ยวโตเกียวคงไม่พลาดที่จะมาเที่ยวที่นี่ครับ นั่นก็คือวัดเซนโซจิ หรือที่ใครๆต่างก็เรียกกันว่าวัดอาซากุสะ วัดแห่งนี้มีสัญลักษณ์เป็นโคมสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งใต้โคมจะมีรูปแกะสลักมังกรอยู่ ว่ากันว่าให้เอามือลูบมังกรใต้โคมจะมีโชคดี วัดอาซากุสะเป็นวัดพุทธครับ ที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม และเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียวเลย เดินเรื่อยๆเข้ามาด้านในเราจะเจอกับร้านขายของจำนวนมากมาย แล้วก็จะเจอประตูวัดที่มีโคมแดงขนาด 3 เมตร ที่ซุ้มประตู ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยครับ เดินต่อเข้ามาด้านในวัดก็จะเจอกับเจดีย์ 5 ชั้นที่มีความสูงถึง 64 เมตร นอกจากนี้ตามความเชื่อเรื่องกระถางธูปหน้าวัด ที่เชื่อกันว่าถ้ากวักเอาควันธูปเข้าหาตัวจะนำความโชคดีมาให้ ทำให้จุดนี้มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นเลยครับ และนอกจากนี้การทำบุญด้วยเหรียญโกเอ็นหรือเหรียญ5 เยนจะทำให้โชคดียิ่งขึ้นไปอีก ไหว้พระแล้วเราก็เดินมาหาอะไรอร่อยๆกินหน่อยครับ เดินมาเจอร้านที่ทุกอย่างเป็นมัทฉะก็ต้องลองซะหน่อยแล้ว ร้านนี้มีชื่อว่าซาวาว่าครับ ต่อคิวไม่นานก็ได้ไอศครีมมัทฉะมาลิ้มลองแล้ว ดูจากสีหน้าก็รู้ครับว่ามันฟินขนาดไหน ที่สุดท้ายก่อนกลับสนามบินเรามาแวะที่สวนอูเอโนะครับ มาลองดูว่าเราจะฟลุกเจอซากุระไหม โดยสวนอูเอโนะเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งใน 5 สวนสาธารณะที่นับว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ที่นี่มีทั้งสวนสัตว์ พิพิธภัณฑ์ และวิวดอกซากุระที่สวยงาม เราเดินไปจนทั่วครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ยังเป็นดอกที่ตูมอยู่ยังไม่บานเลยครับ จะมีบานอยู่ก็แค่ต้น2ต้นเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงบานแค่นี้
และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนโออิโนะนะครับ เรามาดูซากุระกัน ซึ่งซากุระก็มีบานนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมากหลอมแหลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังนี่เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ จะลองไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหน
ในที่สุดเราก็เจอจุดที่ดอกซากุระบานสะพรั่งครับ แม้ว่าจะบานไม่กี่ต้น แต่ก็ทำให้ภารกิจในทริปนี้ของเรา complete สักที ก่อนกลับครับ ด้านข้างสวนโอเอโนะจะมีสตรีทฟู้ดที่ชื่ออเมโยโกะ เราจะไปฝากท้องกันที่นี่ครับก่อนขึ้นเครื่อง เดินไปเดินมาก็ได้เป็นร้านหน้าข้าวปลาไหลครับ ปลาไหลชิ้นโตหอมอบอวลไปด้วยซอสเทอริยากิ โอ้ย ฟินมาก ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ ทริปนี้ใช้เวลา 6 วัน 5 คืน วาร์ปไปวาร์ปมาหลายที่มากเลย สนุก เหนื่อย แต่ก็คุ้มค่ามากเลยครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ บ๊ายบุย